อ่าสวัสดีครับ มื้อนี้มาขี่รถเล่นนะครับมื้อนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ ที่ บ้านโพนสูงนะครับ ตำบลโพนสูง มาเบิ่งไฟงามๆครับนี่ครับไฟสวยๆ นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่ง อันนี้ก็จะเป็น คนเตรียมงานไว้ลอยกระทงนะครับ บรรยากาศ ทำดีมากนะครับเนี่ย ทุกปีนะครับเพิ่นก็จะเฮ็ดเตรียมงานไว้ วันลอยกระทง นะครับ นี่ครับ จะมี หม่องให้นั่งนำนะครับ ตรงลานกว้างๆนี่ก็น่าจะเป็นเวทีนะครับ เวทีสำหรับ ประกวดนางนพมาศ นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหม่อง พื้นที่ เงามาลอยกระทงนะครับ นะครับ เฮ็ดไฟสวยงามมากครับ นี่ อันนี้เพิ่น น่าจะหัวกระติดมั้งนี่ นะ ครับ นี่ครับ จุดแรกนะครับ จุดที่สองก็เป็นตรงนู้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องนะครับ น้องบ้านโพนสูง ตำบลโพนสูง นะครับ วิวงามๆ ทำดีครับ อ่า ไม่รู้ว่า วันลอยกระทงมื้อใดนะครับ เพิ่นก็ เตรียมงานไว้ก่อน ก็น่าจะถึงแล้วนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ลานคนโสด นะครับ กองเฟี้ยง สามารถนั่งเรียนได้นะครับนี่ มีเยอะนะครับ มีเยอะ นั่งเล่นได้นะครับ ซื้อของมากิน อาหารซื้อลูกชิ้นอิหยังปลาหมึกย่างเนาะ นะครับ งานก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหม้องอื่นก่อน ต่อนะครับ ตรงนี้ก็ พื้นที่ว่างๆนี่ก็น่าจะ ขายของนะครับ นี่เต็มเบิดนะครับฮอดมือมา ไฟเนี่ยเฮ็ดงามมากครับนี่ ตรงที่เรา ขี่เข้ามานะครับ นี่ทางเข้า ทางเข้า นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปมุด ไฟนะครับนะครับไฟ ความดีทำถึงครับ นี่ครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต ผ่านทางนะครับ นี่โอ้ไฟสวยมากครับ โอ้โห ก็อยากจะพูดแล้วเนี่ย สวยงามครับผม นะครับ เป็นพื้นที่ รอบหนองนะครับ นะครับ เดินเข้าไปถ่ายรูปสามารถ เอากระทงมาถ่ายรูปกับ ครอบครัวได้นะครับ นี่นะครับ อุโมงค์ไฟนะครับโอ้สวยงามครับ อาจจะประมาณนี้ครับ พื้นที่ องค์การบริหารส่วน ตำบลโพนสูงนะครับนี่ จัดงานลอยกระทง ปีนี้ก็คือจัดเหมือนเดิม จัดใหญ่เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ